แต่ว่าจะยังไงต่อดี เดี๋ยวคุยกันนะคะ ในมุมของคุณแชมป์ค่ะ จากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยคุณพงศ์พัฒน์ ค้ำชูค่ะคุณแชมป์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณแชมป์ภาพโดยรวมของ future ดีด rebound ได้ก็จริง แต่ rebound เสร็จหมดแรงเลย
ครับเดี๋ยวเราดู SET 50 Future ก่อนก็ได้นะครับ ก็ตัวของ Future เนี่ย ถ้าดูในกราฟราย 30 นาทีนะครับ เราจะเห็นว่า มันก็เป็นการเกิดตัวของ bullish divergence ในกรอบล่างแหละนะครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยคือจะเห็นว่าลงมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการลงมาตามกรอบ downtrend channel นะครับมี rebound นิดนึงตอนช่วงวันพฤหัสนะครับ ก็ไปชนกรอบบนไม่ผ่าน แล้ววันศุกร์ก็ลงมาใหม่ แต่ประมาณ 814 เนี่ย เราก็มองเป็นกรอบล่างแล้วนะครับ ตัว RSI ก็จะเห็นว่าเป็น bullish divergence นะครับ มันก็เลยทำให้เกิดรอบ rebound ได้บ้าง แต่จะเห็นว่าการ rebound เนี่ย มันก็ rebound ได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าประเด็นคือตอนนี้ก็คือกราฟราย 30 นาทีอ่ะมันมี divergence แล้วก็มีอยู่ที่กรอบล่างนะครับ แต่ประเด็นคือเรื่องของภาพรายวันมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมอยากให้ดูภาพรายวันของตัว SET Index นะครับ คือตัวของ SET Index เนี่ยในกราฟรายวันเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันหลุดแนวรับสำคัญนะครับ แนวรับสำคัญเนี่ยมันคือประมาณ 1,267 นะครับ 1267 เนี่ยเป็นแนวที่ทดสอบกันมาตั้งแต่วันที่ 14 ละนะครับ จะเห็นว่าลูกศรที่ผม mark ไว้เนี่ย 4 ลูกเนี่ยนะครับก็คือ 1267 ลงมา test แต่ไม่เคยจะปิดหลุดนะครับ แต่มาวันศุกร์ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าปิดหลุด 1267 เลยนะครับ ก็เลยทำให้แนวโน้มจากเดิมเนี่ยที่มันเป็น sideway เนี่ยตอนนี้นะครับมันเลยเป็นเสี่ยงกับการลงมาเป็น sideway down นะครับ ก็เลยเกิดภาพแบบนี้ขึ้นว่าภาพใหญ่เนี่ยมันเป็น sideway down แต่ว่าภาพระยะสั้นเนี่ยในตัวของ future เนี่ยมันคือกรอบล่างของ downtrend channel มันก็เลยเป็นการต่อสู้กันนะครับ คือ rebound มันก็เลย rebound ได้ไม่ค่อยไกลครับ
น้ำหนักที่เซ็ตหลุดกับน้ำหนักที่ future มีโอกาส rebound ด้วย divergence เวลาเรามองเป็นกลยุทธ์เรามองอันไหนเราให้น้ำหนักอันไหนมากกว่ากันคะ
เราคงต้องมองให้น้ำหนักกับเซตหลุดมากกว่านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราคุยภาพเซตไปเนี่ย อันนี้คือกราฟรายวันนะครับ ส่วนภาพ future ที่เราคุยกันคือกราฟราย 30 นาที
30 ใช่ไหม
ดังนั้นเวลาเราเปรียบเทียบเนี่ยก็ต้องให้น้ำหนักกับภาพรายวันเนี่ยมากกว่าภาพราย 30 นาทีอยู่แล้ว นะครับแต่ถ้าถามว่าตัวของ
ค่ะ
future มันเป็นแบบนี้เราจะเปิด long ได้ไหม ผมคิดว่าก็ทำได้ แต่ว่าต้องเปิด long แบบเป็นส่วนละกัน ก็คือเราเห็นว่าตรงนี้มันคือกรอบล่าง อาจจะซื้อแค่ส่วนหนึ่งก่อนแต่อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ว่าถ้าเกิดมันลงมาแรงตามกราฟรายวันเนี่ยเราจะได้มีอีกส่วนหนึ่งในการเปิดเพิ่มนะครับ เหตุผลที่ผมบอกว่าเปิดส่วนหนึ่งก่อนได้ไม่ผิด เพราะว่าตัวของ future เนี่ยมันก็มี discount อยู่อย่างตอนวันศุกร์เนี่ยมันมี discount อยู่ประมาณ 4 จุดนะครับ ผมเลยคิดว่าโอเคก็พอลองได้บางส่วนนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็ต้องเก็บไว้ก่อนครับ
นี่เป็นกลยุทธ์นะคะ เปอร์เซ็นต์ weak high low สนับสนุนด้านไหนคะ
ก็คงเป็นทางฝั่ง อยู่ในฝั่งลงมากกว่านะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่า4
ค่ะ
week high low 4 week high 4 week low เนี่ยตอนนี้ 32% นะครับก็ปรับตัวขึ้นมา แต่จะเห็นว่าการดีดของเปอร์เซ็นต์5 4 week low เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้พุ่งเยอะนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยเราจะเห็นเราจะชินกับ4 week low แบบประมาณระดับ 40% แต่อย่างวันศุกร์เนี่ยราคาลงแต่ว่า4 week low ขึ้นแหละแต่ขึ้นมาแค่ 32% นะครับก็เลยมองว่าการลงเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบ sideway down มากกว่านะครับที่เรากล้าให้ long เนี่ยเพราะเราคิดว่าถ้ามันลงแบบ sideway down เนี่ยมันก็อาจจะมีจังหวะแบบ rebound และทำให้เราสามารถพอปิด long ได้บ้างครับ
อืมอืม อันนี้เป็นนัยยะเบื้องต้นนะคะ ก็จะได้เอาไปประเมินภาพรวมกัน แต่ถ้าหลุด จุดที่เป็นกรอบแนวรับของตัวซีรีส์ Z ลงมา อันนั้นจะถือว่าภาพโดยรวมของการเป็นแนวโน้มขาลง หรือว่าเปิด short ตรงนั้นได้ไหมคะ
ครับก็จริงๆผมว่าถ้าเปิด short ซ้ำลงไปเนี่ยมันอาจจะต้องไปดูเดี๋ยวลองดูภาพรายวันนิดหนึ่งนะครับ สำหรับตัวซีรีส์ Z เนี่ยถ้าเราดูซีรีส์ Z เนี่ยเราจะเห็นว่าที่มันดูไม่ค่อยน่า short เหมือนกับตัว SET Index เนี่ยเพราะว่าถ้าเราดู SET Index จะเห็นว่าเวลาหลุดแนวรับตรงนี้ลงมาเนี่ยที่1267ลงมาเนี่ยเรามองมาด้านล่างเนี่ยเราไปเห็นอีกทีนึงเนี่ยคือเส้น200ที่ประมาณ1220 เลย
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดเราดูตัวของ future นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ในกราฟรายวันเนี่ยมันก็ยังไม่ขนาดหลุดแนวรับที่ประมาณ811 812นะครับแล้วอีกทีหนึ่งประมาณช่วง794ผมก็เลยคิดว่าตัวของ future เนี่ยมันเลยดูเชิงลบเนี่ยไม่ค่อยชัดเท่ากับตัวของ SET Index ครับ
อืมอันนี้จะได้ ไว้ทำแผนเบื้องต้นด้วยนะคะ เพราะว่าระหว่างวันเกิดอะไรขึ้นเราจะได้เห็นภาพอย่างที่คุณแชมป์เล่าให้ฟัง อันนี้เป็นตัวของฟิวเจอร์ จะเห็นบทความหนึ่งพี่เห็นบทความหนึ่งของคุณแชมป์พูดถึงตัว S&P ขอคุณแชมป์อธิบายผ่านทางรายการอีกทีได้ไหมคะ เดี๋ยวเราอ้างอิงกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าสัญญาณที่เกิดขึ้นที่ S&P เนี่ยจะบอกว่ามันก็มีนัยยะกับบ้านเราด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับก็คือก่อนหน้าเนี้ยนะครับเราจะคุยกันว่า คือตลาดหุ้นของไทยเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าตลาดหุ้นไทยอ่ะ มันมีหุ้นที่ทำ new low เนี่ยเยอะนะครับ แต่ว่า ประเทศเราเนี่ยมันไม่ใช่ขาขึ้นมันก็เลยมี new low เยอะเนี่ยมันไม่แปลกหรอกนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปดูตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยอย่างตัวของ
อืม
NASDAQ เนี่ยทุกคนก็รู้ว่า NASDAQ มันเป็นขาขึ้นนะครับแต่ประเด็นคือขาขึ้นของ NASDAQ เนี่ย มันเป็นขาขึ้นที่แบบกระจุกตัวมากนะครับ อย่างรอบล่าสุดเนี่ยตอนช่วงปลายเดือนที่แล้วเนี่ยที่ดัชนีกระโดดขึ้นไปเนี่ยเราขึ้นไปแถวประมาณ 24,000 เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าหุ้นที่ทำ new low เนี่ยเยอะกว่าหุ้นที่ทำ new high อีกนะครับแล้วก็
อืม
ช่วงเดือนนี้เราจะเห็น หุ้นที่ทำ new low เนี่ยอันนี้คือ52 week low นะครับคือ 10% นะครับลองเปรียบเทียบของหุ้นไทยนะครับถ้าดู52 week low เนี่ยของเราก็ 10% ก็แปลว่าเรากับ NASDAQ เนี่ย มี new low ที่ เท่ากันเลยนะครับทั้งที่คนละแนวโน้มเลยนะครับ NASDAQ แนวโน้มดูเป็นขาขึ้นด้วยซ้ำ new low ยังเยอะเลยนะครับของเราเนี่ยแนวโน้มเป็นแบบขาลงแนวโน้มไม่ได้เป็นขาขึ้นเนี่ย new low ก็ยังพอๆกันผมเลยคิดว่า NASDAQ เนี่ยค่อนข้างจะดูน่ากลัวนะเพราะระดับ new low ระดับ 10% เนี่ยก็น่าจะเป็นจุดสูงสุดของปีนี้เลยนะครับก็แปลว่าไส้ในของ NASDAQ เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะแย่มากนะครับดังนั้นช่วงปลายปีเนี่ยจะเห็นว่าเราเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีที่หลบเลยนะครับก่อนหน้าเนี่ยคนอาจจะบอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยแย่ก็แย่ไปนะครับเอายังมี DR หุ้นต่างประเทศนะไปทางฝั่งสหรัฐไปอะไรอย่างนี้ได้นะครับแต่ตอนนี้จะเห็นว่าสหรัฐเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายแล้วนะครับความยากเนี่ยพอๆหุ้นไทยแล้วเพราะว่า New Low ก็ระดับ 10% เท่ากันครับ
หรือจะตีความได้ว่าที่เขาขึ้นด้วยหุ้นแค่ไม่กี่ตัวได้ไหมคุณแชมป์
ใช่ครับก็คือขึ้นด้วยหุ้นไม่กี่ตัวแหละนะครับก็จะเห็นว่าตัวเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าโอเคเดี๋ยวขึ้นเนี่ยหลักๆจะเป็น Mag 7 นะครับแต่หลังๆเนี่ยเราเห็นว่า
อืม
Mag 7 ก็ไม่ได้ขึ้นทุกตัวละนะครับมันก็เหลือแค่ไม่กี่ตัวละนะครับผมเลยคิดว่าภาพของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ง่ายแล้วเหมือนกันก็เสี่ยงกับการพักตัวนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูเส้น200เนี่ยเมื่อกี้เราดูภาพ SET ของเราเนี่ยถ้าดูเส้น200ของเราเนี่ยเส้น200นี่คืออีกประมาณสัก36จุดนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะไม่เยอะหรอกนะครับแต่ถ้าเกิดดู ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยถ้าเกิดลงมาเส้น200จริงเนี่ยคืออีกเป็น 10%เหมือนกันนะครับก็จะเห็นว่าของเราเนี่ยดู
อืม
downside จะจำกัดมากกว่าครับ
ค่ะอันนี้กลายเป็นว่าเราอาจจะต้องระมัดระวัง2ทางแล้วนะ ทางแรกคือหุ้นในบ้านเรานะคะกับทางที่2ที่คุณแชมป์บอกว่าก่อนนี้ใครที่ขยับขยายไปลงในหุ้นสหรัฐหรือว่าลงทุนใน
ใช่ครับ <laughs> ไม่
DR หุ้นสหรัฐอาจจะต้องเพิ่มอีกหนึ่งความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ
จากข้อสังเกตนี้นะคะมาดูกันต่อที่ทองคำอันนี้ต้องเฝ้าระวังด้วยไหมคะ
ครับก็ทองคำเนี่ยก็ผมว่าก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะว่า ตอนวันศุกร์ที่ผ่านมาเราเห็นว่าโอเคป๊อปในการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันดูเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับแต่จะเห็นว่าทองคำเนี่ยก็ไม่ react เชิงบวกนะก็ยังลงมานะครับผมเลยคิดว่าทองคำเนี่ยก็เสี่ยงลงเหมือนกันในสัปดาห์นี้ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า 4,000 เหรียญเนี่ย นะครับอาจจะลงมาแถวประมาณ 3,900 ได้นะช่วงนี้อาจจะ หาที่หลบยากนิดนึงนะครับเห็นบิตคอยก็ลงมาละนะครับ ทองคำก็ไม่ค่อยขึ้นเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูว่า จะเป็นตัวถัดไปที่ลงหรือเปล่านะครับก็พยายาม mark แนวรับที่ 4,000 ไว้ถ้าเกิด 4,000 หลุดก็อาจจะเห็นการลงมาที่ 3,900 นะครับ
ตัวดอกเบี้ยที่มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยอันนี้คุณแชมป์เราให้น้ำหนักในการเอามาเป็นปัจจัยวางแผนทองคำยังไงอ่ะเดี๋ยวตอนแรกก็คือแบบลงมาแถว30แล้วนะแล้วนี่กลับมาที่70อีกแล้ว
ใช่ครับคือโอ้โหดอกเบี้ยนี่คือแบบตอนนี้ prop swing มากนะคือปกติเนี่ยเราก็นั่งเห็นอะไรที่ปกติไอ้ prop ของการลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับหรือคงดอกเบี้ยอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าก่อนหน้าเนี่ยนะครับค่อนข้างจะ เป็น consensus view คือแบบทุกคนเนี่ยมองเหมือนกันหมดแต่ทุกวันนี้เห็นว่าบางคนบอกต้องลดบางคนบอกไม่ต้องลดนะครับมันก็เลยทำให้
อืม
ตลาดดูสับสนเหมือนกันนะครับคือถึงแม้ว่าช่วงเนี้ยที่มัน prop มันดีดกลับขึ้นมาเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าบางคนก็คิดว่ามันอาจจะลดไม่ได้จริงหรอกนะครับมันเลยทำให้ตัวของทองคำเนี่ยก็เลยไม่ได้ react เชิงบวกนะครับดังนั้น
อืมอืม
เราก็ต้องติดตามต่อไปเรื่อยๆแหละนะครับคือมันอาจจะชัดเจนตอนที่มันใกล้วันประชุมมากกว่านี้นะครับอาจจะเดือนหน้าเนี่ยเราจะเห็นเอฟเฟกต์มากกว่านี้หน่อยครับ
ค่ะเออจริงเพราะว่าจาก30มาเป็น70ทองคำนิ่งมากเลย
ใช่ครับ
แต่พอมันเป็นนัยยะที่ไฮต่ำลงอันนี้คือห้ามหลุดโลถูกไหมคะ
ใช่ครับคือตอนนี้ high มันต่ำลงอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับเราเลยคิดว่าห้ามหลุด low ล่าสุดแถว 4,000 นะครับถ้าหลุดก็อาจจะลงมาแถว 3,900 ได้นะครับช่วงนี้ก็เหนื่อยครับไม่รู้จะไปหนีไปสินทรัพย์ไหนเหมือนกันสหรัฐก็ไม่ไหวนะครับมาทองก็
ไปสินทรัพย์ไหน อืม
ดู ไม่ค่อยจะดีเหมือนกันครับ
ยกเว้นเราอาจจะต้องวางแผนสำหรับอยู่ในฝั่งขายไหมคะคุณแชมป์รอแต่ว่าไม่ใช่ดักขาย
อ่าใช่ครับ ใช่ครับคือฝั่งขายก็คงได้เปรียบกว่าแหละนะครับก็อย่างตัวของทองเนี่ยก็ผมว่าเล่นเล่น short ก็ได้เปรียบนะครับเพราะว่า มันก็มีค่าพรีเมียมให้เราได้เปรียบอยู่คือถ้าเกิดเราดูพวก GOZ25 เนี่ยเราจะเห็นว่ามันอยู่ที่ 4,066 นะครับในขณะที่ตัว spot เนี่ยมัน 4,048 ก็เห็นว่ามันมีเรื่องของค่าพรีเมียมที่เป็นบวกอยู่เนี่ยเป็นจุดให้เราได้เปรียบในการเล่นฝั่ง
อืม
short ด้วยครับงั้นถ้าถามว่าถ้าเล่นให้
อืม
short ตัว TFEX เนี่ยกับ short ตัวทองเนี่ยไหนได้เปรียบกว่ากันคิดว่า short ทองอาจจะได้เปรียบมากกว่า
ค่ะนี่เป็นกำหนดเป็นกลยุทธ์ด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมอาจจะต้องมองให้รอบด้านแล้วนะคะสำหรับการลงทุนในช่วงนี้นะมาดูกันที่ค่าเงินหน่อยค่ะ
ครับก็ค่าเงินนะครับอ่ะเราดูดอลลาร์ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้จะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยทะลุแล้วนะครับคือเส้นค่าเฉลี่ย200วันเนี่ยทะลุแล้วก็แปลว่าดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสที่จะแข็งค่านะครับดังนั้นค่าเงินบาทเนี่ยก็เลยมีความเสี่ยงที่จะอ่อนค่าขึ้นไปมากกว่านะครับดังนั้นค่าเงินเนี่ยตอนนี้จะเห็นว่า MACD ใกล้จะตัดขึ้นแล้วนะครับอย่างรอบที่แล้วตอนที่เงินบาทเนี่ยมี MACD ตัดขึ้นเนี่ยเงินบาทก็อ่อนค่าขึ้นไปได้นะครับเลยคิดว่าตอนนี้เงินบาทนิ่งๆมานานเนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนค่านะครับก็แถวประมาณช่วง 32.4 เนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะในการลองได้นะครับก็อาจจะไปรอปิดแถวประมาณช่วงแถว 33 บาทครับ
อืมแต่อันนี้ตามเทรนด์ของดอลลาร์นะคะคุณแชมป์ดูเยนให้หน่อยสิเยนดูอาการสาหัสไหม
ใช่ครับเยนก็ปรับตัวขึ้นไปนะครับถ้าเป็น USD JPY ก็ขึ้นไปแบบอ่อนค่าขึ้นไปเลยแต่ผมคิดว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นละนะครับเพราะว่าในภาพรวมเนี่ยเยนมันเข้าใกล้ตัวของแนวต้านหลักละนะครับจะเห็นว่าแนวต้านหลักของต้นปีเนี่ยก็แถวประมาณใกล้ๆตรง158นะก็แปลว่า
อือหือ
พื้นที่ในการอ่อนค่าเนี่ยเหลืออีกไม่เยอะละนะครับผมคิดว่าเยนเนี่ยมีโอกาสจะพลิกกลับมาแข็งมากกว่านะครับดังนั้น USD JPY เนี่ยใกล้ๆ158ผมคิดว่าเป็นแนวไว้รอ short นะครับหรือถ้าเกิดใครเล่นตัวของJPY THB เนี่ยที่เป็นตัวของเยนบาทเนี่ยผมว่าแถวเนี้ยก็ซื้อได้นะครับเพราะว่าราคาก็ลงมาค่อนข้างลึกละนะครับก็คือถ้าเกิดเราตีเป็น downtrend channel เนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้มันก็เป็น
อ่า โล
โซนในกรอบล่างแล้วล่ะนะครับก็สามารถเปิด
อืม
long ได้ครับ
ค่ะคุณแชมป์ดูบิตคอยน์ให้หน่อยสิคะ
บิตคอยเนี่ยกราฟก็ แย่นะครับกราฟก็แย่เราจะเห็นว่าบิตคอยเนี่ย ปีนี้นะครับมันก็เล่นกับ เรื่องของการเกิด การ cross กันระหว่างเส้น20กับเส้น200ได้เลยนะครับคือจังหวะที่มันขึ้นเนี่ย ก็คือตอนเดือนพฤษภานะครับตอนนั้นคือ เส้น20ตัดเส้น200ขึ้นไปนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าจังหวะที่มันเริ่มลงเนี่ยก็คือเกิดการตัดลงนั่นแหละนะครับเส้น20ตัดเส้น200ลงมา บิตคอยก็เลยไหลลงมาแรง แต่ตรงนี้ผมว่ามันก็เป็นโซนที่เป็นฐานแล้วล่ะเพราะรอบที่แล้วตอนที่มันปรับตัวลงมาเนี่ยเราจะเห็นมันตั้งฐานเนี่ยโซน 80,000 ถึงมัน 87,000 นะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็รอให้มันตั้งฐานไปก่อนนะครับอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยกว่าจะตั้งฐานเสร็จเนี่ยเป็นเดือนเหมือนกันนะครับดังนั้นผมว่า Bitcoin ก็อาจจะเห็นการแกว่งตัวตั้งฐานเนี่ย 80,000 ถึง 87,000 ครับ
อืมค่ะส่วน Single Stock Future มีไหมคะ มีตัวไหนไหมใช่
ครับก็สำหรับ Single Stock Future เนี่ยผมอยากลุ้นตัวของ Mint นะครับที่ราคาเนี่ยลงมาลึกเกินไปนะครับแต่ตอนนี้จะเห็นว่าตัวของ RSI เนี่ยเริ่มจะฟื้นออกจากเขต Oversold ได้ละนะครับผมคิดว่าหุ้นที่มัน
อ่า
Oversold แล้วฟื้นออกจากเขต Oversold ได้เนี่ยมีโอกาสจะ rebound อย่างเมื่อเช้าเนี่ยนะครับผมแนะนำไปตัวหนึ่งคือตัว Global เนี่ยคือผมเห็นตอนวันศุกร์อ่ะมัน ตลาดหุ้นเราปิดลบถูกไหมครับแต่ Global เนี่ยไม่ทำ low แล้ว RSI ออกจากเขต Oversold ได้นะครับ
ค่ะ
เราก็เห็นว่า Global เนี่ยวันนี้ก็ rebound ได้ดีเลยเข้าใกล้เส้น20วันละดังนั้นผมเลยมองว่ามิ้นเนี่ยรอเล่นแบบ step เดียวกันเลยนะครับว่าวันนี้ RSI เริ่มออกจากเขต Oversold ละดังนั้นมิ้นก็อาจจะมี rebound ไปแถวเส้น20วันได้ครับ
ค่ะเอาเป็นเทคนิคช่วงนี้ไปก่อนเอาแบบที่พ้นน้ำขึ้นมานะคะ
ใช่ครับ
เพราะจะหาแบบที่สวยๆด้านบนนี่จะยาก
ให้แบบหมดแรงขายก่อนค่อยเล่น rebound ครับ
ค่ะได้ค่ะคุณเชาวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ